ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ Jackykung สามสี่ห้าเย้
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ
วันนี้ก็มาอยู่กับเซิร์ฟ
ในขณะนี้ช่องเจ็ดสีและบริษัทเอส
เอสจี นะครับแอล
พี บี Boxing Promotion จำกัดนะครับขอนำท่านผู้ชมมายังเวทีมวยชั่วคราว
บี เอสจี นะครับ .เน็ตนะครับก็ อะไรอะ ล็อบบี้ซูเปอร์เกมเมอร์อะไร
โรงแรมสยามพาราไดซ์เอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์
ยิปโบสซูเปอร์เกมเมอร์
ตรงข้ามเรือนจำคลองเปรมกรุงเทพมหานคร
ซูเปอร์เกมนะครับโอเคครับรอช้าอยู่เล่นเลย
เพื่อชมการถ่ายทอดสด ศึก ดับเบิลยู บีเอสยามพาราไดซ์ส่งเสริมกีฬาต้านยาเสพติด
โอ้ยหนึ่งนาทีพอไหวไหม อดทนไว้
โดยมีการชกชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนของดับเบิลยูบีเอเอเชีย
เครื่องบินปล่อยระเบิดเลย
ภายใต้การรับรองของสมาคมมวยโลก
ปล่อยไดมอนด์ก็ยิ่งดีเลย
ดับเบิลยู บี เอ
เอ้า
ในรุ่นฟลายเวท ระหว่าง แชมเปี้ยนโลก
โอเคแล้วโทษทีครับเปิดกดออก
ขออภัยครับระหว่างนักชกชาวไทยกับนักชกชาวฟิลิปปินส์เป็นคู่สำคัญในรายการวันนี้
ฮะ โอเค มาเพื่อน
และสำหรับคู่แรกนะครับที่ท่านจะรับชมต่อไปนี้นะครับจะเป็นมวยสากลพิเศษ
นะครับ แค่สกินผมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
ระหว่าง
เดิมๆโอเค
นักมวยทางด้านมุมแดง น้ำหนักชั่งเมื่อเย็นวานนี้ชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์
มา
แชมเปี้ยน พี เอ บีเอในรุ่นแบนตัมเวท
โอ้ยสามสิบวิครับ
พนมรุ้งเล็กไก่ย่างห้าดาวยิม
นูบิ นิบิโตเกมเมอร์ ใคร
และนักมวยทางด้านมุมน้ำเงิน
เอนเนอร์ฟอมมี่
น้ำหนักชั่งเมื่อเย็นวานนี้ชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เท่ากัน
อ่า
นักชกจากประเทศอินโดนีเซีย
โอเคขอให้ในสนุกเลยครับ
อันรีอันฮับซี
ห้า ห้าสี่
และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักมวยที่ทำการแข่งขันในคู่แรกนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนายศิระเจนจาคะครับสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
สาม สอง หนึ่ง ไป ไปสิ่งนี้เนี่ยไม่มีใคร แรมเป็ด อุ้ยของแรม
ได้ให้เกียรติขึ้นมามอบพวงมาลัยให้แก่นักมวยทั้งคู่ครับ
แรมมากเลยได้แค่นิดเดียวเอง แปลกมากเกินไปเปล่า ได้ไดมอนด์ได้ก้อนนึงอยากยีดแป๊บ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จมันอยู่ที่นั่นแบบ มันอยู่ที่นั่นเลยครับไม่มีกางเกงโป๊เลย อ้าวมีใครไหมครับไม่มีจัดการคนนั้นก่อนนะครับ
ขอบพระคุณนะครับคุณศิระเจนจาคะสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
มาเลย เดี๋ยวตูตูดให้
แล้วก็ตอนนี้ครับมวยทั้งคู่ก็พร้อมแล้วครับ ก็ขอเชิญรับชมการแข่งขันได้เลยครับ
ฉันจะเตะขอบฟ้า เอ๊ะ โหทำไม โง่จังวะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
โง่โง่
ช่องเจ็ดสีร่วมกับเอส
เออไฟไปก็ดี
พี บี Boxing Promotion เสนอการถ่ายทอดสด จากบริเวณลานจอดรถโรงแรมสยามพาราไดซ์เอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์
ขึ้นไม่วอดเนี่ยจะโทษเลยนะ
ที่ถนนงามวงวานนะครับเขตราชเดี๋ยวนี้ครับนี่คือศึก ดับเบิลยู บีเอ
เดี๋ยวตามไม่ทันขึ้นมานะ
สยามพาราไดซ์ส่งเสริมกีฬาและต้านยาเสพติดคู่แรกนะครับ
ตามไม่ทันนะเดี๋ยวซื้อหวยมาเลยดิ
เป็นการต่อยสากลพิเศษแปดยกนะครับ
มาหาแปะเลยครับ มาหาแปะครับ
พนมรุ้งเล็กไก่ย่างห้าดาวยิมแชมป์ พี เอ บี เอรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์
นะครับ นะครับนะครับนะครับ
จะอุ่นเครื่อง เพื่อเตรียมการศึก
มาดิมาดิ บอสจริง บอสจริงบอสจริง บอสจริงเปล่านี่บอสอ่ะโอ้โห อย่าหนีดิ โอเคนะผมตัวอย่างที่ดีแล้วนะครับบอสชิบหายเลยนะครับ ไม่ใช่นะไม่เปิดกล่องก็ยังดีนะอยู่กันสองคนนะ ชนะทีเนี่ยขี้ไหลครับไม่ใช่ โอเคมา ไฟแดงนะครับ แหมต้องเลิกตามไปถึงสปอนเลยนะ กระโดดลงมาเลยมาสู้เลย กระโดดมาสู้กันเลยครับ ใช้ความแหวกเป็นปัญหาครับ ใช้ความแหวกในการสู้ครับ มาสิครับผมใช้ความแหวกใช้ความแหวก
ไก่ย่างห้าดาวยิมนะครับ แฟนๆของในมวยนี่น่าจะทราบกันดีครั้บในชั้นเชิงแบบมวยไทยนี่ประเภท
โอ ย โอ้ยแหวกซื้อเกิน
หาตัวจับยากครับชกกับใครนี่ต้องต่อน้ำหนักโดยตลอด
ทำไมแหวกเนี่ยชนะไปตั้งนานแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ครับหันมาชกมวยสากล
โอเคนะครับ โคตรนะครับ
เพื่อที่จะชิงแชมป์โลก
ขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดี ครับบ๊ายบาย
เรียกว่าครั้งที่สองครับประมาณ ปีสองปีที่แล้วนะครับไปชิงที่ประเทศญี่ปุ่นนี่
กดนะ